สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพามาปักเบ็ดนะครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ เป็นเหยื่อเขียดนะครับ เดี๋ยวลองปักเบ็ดดูสักประมาณยี่สิบกว่าคันนะครับ ลองดูว่าจะมีผลงานหรือเปล่าครับ นะครับ เดี๋ยวขอปักเบ็ดก่อนครับผม ครับตอนนี้ก็ใส่คันสุดท้ายเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกที่หนึ่งครับ ว่าผมจะมาดูอีกทีตอนดึกหรือว่าจะรอลุ้นตอนเช้าเลย ตอนเช้าเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเช็คกันอีกทีหนึ่งครับ ครับขออนุญาตกลับไปกินข้าวก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะดึกแล้วครับครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาเก็บเบ็ดกันดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันว่ามีตัวหรือเปล่าครับ เมื่อวานใส่ไว้อยู่หลายคันอยู่ครับ ประมาณเกือบยี่สิบคันนะครับมาดูตรงนี้นะครับที่หวังไว้นะครับอ่าสงสัยจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ เบ็ดเรืออยู่ทั้งสี่คันเลยครับ ปลาไม่ออกมาเลยครับ ฝั่งทุ่งนาก็ไม่ติดครับ คันนี้ก็ไม่ติดครับ คันนี้โอ้ คันนี้ก็ไม่ติดครับ อ่า มีลุ้นครับ คันหนึ่งครับ โยกโยกครับ ปลาอะไรครับผม อ่า ปลาหมอ นี่ปลาช่อนครับ อ่า ปลาช่อนมาหนึ่งแต้มครับผม ครับ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับผม คันนี้เป็นยังไงครับ คันนี้มีดึงดึงไซส์จะหลุดไปแล้วครับ นั่น หลุดจริงๆครับ พันเลยครับ คันนี้ไม่ติดครับ คันนี้ไม่ติดครับ นี่จำได้ว่าใส่ตรงนี้หรือเปล่า อ๋อ คันนี้มีโยกโยกครับ ไหนนออ้าว ไหนเบ็ดล่ะครับ เห็นแต่พันกอข้าวครับ โยกโยกเมื่อกี้ อ๋อ ปลาประมาณสี่ขีดสามขีดครับ อ๋อ เบ็ดไปนู่นเลยครับ ถอนเบ็ดเลยครับ ตกปลาครับ ครับอีกหนึ่งแต้มครับผม เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ หลังนี้เป็นยังไง หลังนี้ไม่ติดครับ เหยื่อหาย ตรงนี้ก็ไม่ติดครับ คันสุดท้ายแล้วครับผม คันสุดท้ายมี ดึงๆครับ ไซส์จะไม่อยู่ครับ อ๋ออยู่ครับ อุ้ย ขาด ปลาตายครับ นี่ครับคันสุดท้าย สวยๆครับผม ครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันครับ ว่าวันนี้ได้กี่แต้มครับกับการใส่เหยื่อเขียดครับ ครับมาสรุปผลงานกันนะครับกับการปักเบ็ด ด้วยเหยื่อเขียดนะครับ ใส่ไว้เมื่อวานกับมาเก็บวันนี้นะครับมาดูแต้มกันนะครับว่าได้กี่แต้ม เอ่อได้อยู่ สามแต้มนะครับ ปลาช่อนตายตัวหนึ่งครับ ครับวันนี้ก็ สวัสดีครับผมยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด ปุ่มถูกใจด้วยนะครับถ้าชอบครับผมก็ถ้ามีอะไรคอมเมนต์ก็ฝากใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมจะได้ปรับปรุงแก้ไขในการถ่ายคลิปวิดีโอในครั้งต่อไปนะครับ ครับก็สวัสดีครับผม ครับมาสรุปผลงานกันนะครับกับการปักเบ็ด ด้วยเหยื่อเขียดนะครับ ใส่ไว้เมื่อวานกับมาเก็บวันนี้นะครับมาดูแต้มกันนะครับว่าได้กี่แต้ม เอ่อได้อยู่ สามแต้มนะครับ ปลาช่อนตายตัวหนึ่งครับ ครับวันนี้ก็ สวัสดีครับผมยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด ปุ่มถูกใจด้วยนะครับถ้าชอบครับผม ก็ถ้ามีอะไรคอมเมนต์ก็ฝากใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมจะได้ปรับปรุงแก้ไขในการถ่ายคลิปวิดีโอในครั้งต่อไปนะครับ ครับก็สวัสดีครับผม